ช้ามากครับช้าเราช้าแล้วพี่เขาก็เร็วด้วยครับก็เลย
เราช้าไปเลย พี่เขาเร็วนะทำไม
บวกไปครับ
จะเข้าไปจะโดนหมัดโดนศอกมันกันไม่ได้ยังไง
เข้าไม่ถึงครับ
เขาไม่ถึงนะ วันนี้รู้สึกหงุดหงิดตัวเองไหม
เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ตามที่ตั้งใจไว้นะ
ครับ
อยากขอโทษใครบ้างน้องลูกเกมออกแบบนี้นะ
อยากขอโทษทีมงานที่ยินดีครับแล้วก็ เทรนเนอร์ทุกคนนะที่ดูแลผมครับวันนี้มัน สู้ยังไม่ได้ครับ
วันนี้สู้ไม่ได้นะต้องยอมรับโดยดีเลย แล้วก็วันนี้นี่เราลุ้นยอดมวยด้วยเรามาพลาดไปนี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะ
ครับ
ต้องยังแอบหวังอยู่ไหม
ก็ไม่หวังนะครับ
ไม่แล้วนะไม่หวังนะแต่ว่าก็กลับไปพัฒนาตัวเองแหละ
ครับ
แล้วน้ำหนักที่คิดว่าเราดีสุดตอนนี้น้ำหนักไหนอะ
น้ำหนักนี้ก็ได้ครับแต่อืดไปนานหน่อยครับก็เลย อืดครับ
เลยอืดไปจะบอกว่าจะให้แก้มือไฟนี่ก็คงยากอยู่ ก็ ให้ไปต่อยตัวอื่นดีกว่านะ มีคำถามอะไรบ้างบางอย่างเลยแล้วกุ้ย
เอาเลยครับ
วันนี้ก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันเดี๋ยวไฟต่อไปเจอใครเดี๋ยวว่ากันฝากไว้กับทั่วประเทศหน่อยน้อง
ก็ขอโทษทุกคนครับที่ตามเชียร์แล้วก็เล่นผมวันนี้แพ้ก็ขอโทษจริงครับผม
โอเคครับน้อง